สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบค่ะ วันนี้สาวสา ก่อนเดินทางกลับเมืองไทย สาวสาต้องไปเอาใบส่งตัวทุกทุกครั้งค่ะ ส่งตัวไปที่ไทยค่ะ เพราะสาวสาเป็นโรคประจำตัวก็ต้องไปเนาะค่ะน้องพี่น้องค่ะ คือถ้าเกิดเป็นอะไรเขาก็จะทำการทำงานแพทย์เขาก็จะได้ทำงานสะดวกค่ะ ไปค่ะ ไปตอนเช้าๆออกไปด้วยกันกับบรรยากาศดีจ้ะ ดีค่ะ ในรอบ หนึ่งเดือนค่ะ ที่สาวสาได้ออกข้างนอกนะคะ เพื่อจะไปเอาใบส่งตัวกลับเมืองไทยจ้า โชเฟอร์สุดหล่อของเรานะคะ <laughs> ชมบรรยากาศระหว่างทางค่ะพี่น้อง ที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็น หมอกลงค่ะ หมอกลง ตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องค่ะ อากาศดีค่ะ หมอกค่อนข้างจะหนานะคะ พี่น้องค่ะ หมอกค่อนข้างจะหนาค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ มึงพี่น้องคะ หมอกตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศหมอกตอนเช้าๆหนามาก เป็นน้ำแข็งนะคะบ่แม่นหิมะเด้อค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ ระหว่างทางสาวสา เอ่อไปโรงพยาบาลค่ะพี่น้องไป พบแพทย์ค่ะ หนามากค่ะพี่น้องจ๋า หมอกตอนเช้าๆค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องหมอก สาวสา ไม่ได้ออกข้างนอกว่าเป็นเดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ นะคะ อุ้ยมิด ป๊าดพี่น้องหมอกหมอกหมอกโอ้โหย หมอกหมอก อากาศดีเด้อค่ะเย็นอยู่ค่ะ รถติดค่ะพี่น้องใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะรถติด ตอนเช้าๆเขาส่งลูกมาโรงเรียนพี่ไอ้ เพิ่นพากันส่งลูกเข้าโรงเรียนค่ะพี่น้องจ๋า ถึงแล้วค่ะถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะพี่น้องจ๋านั่นคือโรงพยาบาลค่ะที่สาวสามา โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวรถเข้าไปค่ะเพื่อจะไปหาที่จอดรถค่ะ เราก็จะ เลี้ยวรถหาที่จอดรถค่ะพี่น้องถึง หาที่จอดรถค่ะ จอดรถแล้วค่ะพี่น้อง พระเอกของเรา หมอกพี่น้องเอ้ยมัน โรงพยาบาลก็ทำใหม่นะคะนี่ บูรณะใหม่ค่ะหมอกค่ะพี่น้องค่ะ หมอกหมอก มาพบแพทย์จ้ะ เอาละค่ะพี่น้องสาวสาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสาวสาขอเข้าพบแพทย์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า